สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
หลังจากการเปิดตัว All New Yamaha YZF R7 รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต Full Fairing ในคลาสใหม่จากทางค่ายนะครับ ไปในช่วงปี 2021 ที่ผ่านมา และรถรุ่นต่อไปที่กำลังเป็นกระแสข่าวอย่างร้อนแรงในตอนนี้ก็คือ การพัฒนาและการเตรียมเปิดตัวรุ่นพี่อย่าง All New YZF R9 โดยถือว่าทั้ง R7 และ R9 ที่กำลังจะเปิดตัวนั้นนะครับ เป็นคลาสใหม่ของตระกูลนี้ที่ทางค่ายยังไม่เคยทำมาก่อน โดยมีความเป็นไปได้อย่างมากว่าตัวรถนั้นจะใช้เครื่องยนต์แบบ 3 สูบ Cross Plane Crankshaft นะครับ ที่มีการจุดระเบิดแบบไม่สม่ำเสมอกัน อันเป็นเอกลักษณ์ที่ยอดเยี่ยมจากรุ่น New MT-09 โดยเครื่องยนต์ลูกใหม่ล่าสุดนั้นจะมี CC ที่เพิ่มขึ้นจากเครื่องยนต์ลูกเดิมก่อนหน้านี้จาก 847 cc เป็น 889 cc และเพิ่มแรงม้าสูงสุดมาเป็น 119 PS จากเดิมที่ 115 PS และแน่นอนว่าเพิ่มแรงบิดมาเป็น 93 นิวตันเมตรนะครับ จากเดิม 87.5 นิวตันเมตร ซึ่งตรงนี้เองชัดเจนว่ามันจะมีแรงบิดที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่ว่าตัวเลขทั้งหมดนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเมื่อมันมาอยู่ในรถแนวสปอร์ตอย่าง All New YZF R9 ด้านฟีเจอร์ต่างๆ นั้นคาดว่าจะมีระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ระบบ Quick Shifter ทั้งการเพิ่มและลดเกียร์ รวมไปถึงระบบ Slipper Clutch ป้องกันท้ายปัดขณะเปลี่ยนเกียร์แบบกระทันหัน หน้าจอแสดงผล TFT แบบใหม่ โหมดการขับขี่ 3 โหมด แกน IMU แบบ 6 แกน ตัวป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control ตัวป้องกันการสไลด์ Slide Control ตัวป้องกันล้อยกนะครับ Wheelie Control และระบบควบคุมการทำงานของ ABS ในโค้ง ซึ่งทั้งหมดนี้ถือว่าจะเป็นฟีเจอร์ที่เหมาะสมเอามากๆ กับรถในแนวสปอร์ต Full Fairing แบบนี้ ต้องมารอติดตามกันในช่วงปี 2022 นี้นะครับ ว่าจะมีการเปิดตัวรถรุ่นนี้อย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ เพราะทางค่ายเองก็ได้ทำการจดทะเบียนชื่อรุ่นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นไม่น่าพลาดครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส